ทุกอย่างเริ่มต้นมาจากในวันนั้น
ตั้งแต่วันนี้ไปนายจะต้องเป็นผู้ดูแลของฉัน
ฝากตัวด้วย ชื่อของเธอคือจอห์นใช่ไหม
Josee ยะ
Josee ให้ทำงานที่บ้านหลังนี้เหรอครับ
ทำตามที่คุมิโกะสั่ง
ตั้งใจทำงานด้วยแล้วกัน ไปหาใบ cover สี่แฉกมาซะ
เธอเป็นคนเอาแต่ใจ
ถ้าเปิดนายตายแน่
เอ้ยชอบแสร้งทำเป็นเข้มแข็ง
คนนอกน่ะใส่หัวไปซะ
เจ้าอารมณ์แล้วหล่อนจะต้องเสียใจ แต่ว่า
พาฉัน พาฉันไปที่ทะเลซะ
ใหญ่นั่นไม่มีใครแล้ว
เป็นแมวนี่ดีจังเลยนะ ไปไหนมาไหนได้ตามใจ ข้างนอกนั่นนะมันมีแต่สัตว์ร้ายน่ากลัวเต็มไปหมดที่ว่าคำขอจะเป็นจริงนะ เป็นเรื่องหลอกเด็กใช่ไหม
คำของงั้นเหรอ อยากไปพิสูจน์ตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ
เป็นแค่ผู้ดูแลแท้ๆ ก็ดีนักนะฤดูร้อนตอนอายุยี่สิบสองน่ะมีแค่ครั้งเดียวนะ
เขาพยายามทำตามความฝันมาตลอด
ความฝันก็คือความฝัน ความจริงก็คือความจริง ฉันไม่อยากจะเอื้อมมือไปหาอะไรอีกแล้ว
ถ้าชอบก็อย่ายอมแพ้สิ
นายไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นนั่นละนะ ฉันน่ะไม่สามารถจ่ายค่าจ้างให้นายได้อีกต่อไปแล้ว ผู้ดูแล นี่คืองานสุดท้ายของนาย ฉันคว้ามันมาไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่เคยเอื้อมมือไปถึงเลย ตั้งแต่เกิด
ทำไมถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
แกจะไปเข้าใจอะไร
นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลยนะ
ปล่อยคุณ Tsuneo ให้เป็นอิสระทีค่ะ ได้โปรดช่วยเขาที ไม่ใช่เพื่อ Josee แต่ฉันต่างหากที่อยากจะเป็นผู้ดูแลต่อไป
ทั้งที่เลือกทางที่สบายกว่าได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ความฝันอยากให้เป็นจริง
จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
ทั้งความหลงไหล
ทั้งหมด
ทั้งความรู้สึกที่มีต่อเธอ
ทั้งหมด
ทั้งความเจ็บปวดและน้ำตา ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉันน่ะมีความสุขมากเลยล่ะ ขอบคุณนะ โจเซ
Josee กับเสือและหมูป่า
กับเสือและหมูปลา